ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boy to Travel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะลงไปกินข้าว มื้อแรกกันก่อน ข้าวขาหมู ร้านนี้อยู่ตรง วงเวียนสุนทรภู่จังหวัดระยอง ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวขาหมู มาลองต่ออร่อยนะผมว่า หนังกรึบๆนิ่มๆ คอลลาเจนล้วนๆ ตอนนี้นะครับนี่เพิ่ม option ไปหน่อย ใส่กระเทียม option อร่อยนะฮะร้านนี้อยู่ที่วงเวียนสุนทรภู่แนะนำเลยใครอยู่ระยอง เลี่ยม อร่อยหรือเปล่าไม่รู้รู้ว่าเลี่ยม โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันต่อ วันนี้อากาศ สดใสยิ่งๆเลย โอเคถึงเนี้ยตรงนี้ถึงที่พักเราแล้ว โอเคครับนี่เราก็เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวลองไปเช็คอินกัน มื้อแรกก็คือบ่ายสามโมง ห้าโมงเย็นแล้วก็มื้อเย็น หกโมงครึ่งถึงสามทุ่ม ได้ครับ
ก็ตรงนี้ลูกค้าอยู่
ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นนั่งได้ใช่ไหมครับ
นั่งได้ทั้งหมดเลย
อ๋อน้ำลึกไหมครับ
น้ำไม่ลึกค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงปกติน้ำมันจะขึ้น
อ๋อตรงนี้น้ำขึ้น โอเคครับ อันนี้ก็มีคาเฟ่ด้วย คาเฟ่ให้นั่ง จิบกาแฟ เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องพักกัน เราได้บ้านกัปตัน นี่ร้านทานอาหาร กลางวัน เย็นและก็เช้า มื้อกลางวันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบุฟเฟ่ต์มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวช่วงบ่าย สามออกมากินข้าวกัน บรรยากาศก็ร่มรื่นดีติดทะเล นี่น่าจะห้องเราแหละอันเนี้ย เดี๋ยวไปดู บรรยากาศในห้อง รถรถเราจอดตรงนู้น กล่องใส่รองเท้า ป้องกันน้องหมาคาบเขาเขียนไว้ โอเคนี้เราก็เปิดผ้าอบเปิดประตูเข้าห้อง ชวบ มีแอร์ทีวีตู้เย็น เตียงไปดูในห้องน้ำ โอเค ใช้ได้ที่นี่ คนละพันสามร้อยเก้าสิบบาท ห้องพัก บวกบวกอาหารสามมื้อ มีมื้อกลางวัน มื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้า แบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีเบียร์แบบบุฟเฟ่ต์ด้วยที่นี่ แล้วก็เด็กอายุ ศูนย์ถึงห้าขวบฟรี ส่วนหมาแมวก็ฟรีนะใครมีหมามีแมวมาพามาแจ้งเขา ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่พักที่นี่ที่มาก็ กัปปิตันหยงระยอง ใครอยากมาก็พิมพ์ชื่อเพจได้เลยกัปปิตันหยง เออ ที่นี่ที่พักเขาก็มีหลายห้องนะ มาแบบสองคนก็ได้สามคนหรือสี่ห้าคนเป็นหมู่คณะก็มีที่พักที่นี่ นี่เราก็เดินมาตรง ริมชายหาด ของที่พักนี้ เขาจะมีซุ้มให้นั่ง นี่ซุ้มนั่งได้ เป็นที่พักริมทะเล บอกเลยว่าหาดส่วนตัวแหละเพราะว่าไม่มีที่พักไหนแล้วมีที่พักนี่ที่พักเดียว ตรงนี้แล้วก็เป็นชายหาด สามารถเล่นได้นะถามเขาแล้วว่าน้ำลึกไหมบอกไม่ลึก แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นไง แล้วก็ฝนตกมันก็เลย ดูคลื่นแรงๆหน่อย เดี๋ยวไปดู คาเฟ่ บ่ายสามโมง เป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำใสต้มยำ เราลองชิมกันว่ารสชาติเป็นไง อันนี
เตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสน้ำต้มยำนะคะ
้ ไปติ๊กเมนูกัน นี่น้ำดื่ม กระชามะนาว อันนี้ก็ ฟรีนะครับกดกินได้เลย รอกินก๋วยเตี๋ยวกัน ส้มตำตำเองนะอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล บอกชิมก่อนปรุง อืม เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว ต้องปรุงหน่อย จะเปรี้ยวๆ อันนี้ไข่หมึก ก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับ อาหารมื้อกลางวัน เป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ทะเลก็อร่อยดีครับ แล้วก็น้ำก็มีน้ำเปล่ากับน้ำชา เดี๋ยวมาดูอาหารเย็นกันดีกว่าว่า จะมีอะไรทานบ้าง อันนี้เราก็จะเดินทางไป ที่ทะเลเหมือนเดิม เดี๋ยวเราเดินไปนั่งที่ทะเล เล่นทะเลเปล่า ฮะ
เล่นไหม ไม่เล่น
ไม่เล่นก็ขึ้น กิจกรรมวันนี้ก็เฟลไป เนื่องจากฝนตก เลยไม่ได้เล่นน้ำทะเลกัน จริงๆก็เล่นได้แต่กลัวป่วย เดี๋ยวเรากลับห้องกันแล้วก็รอกินอาหารเย็นเลย จริงๆที่นี่เขาก็มี surfboard แล้วก็พวกเป็ดให้ยืมเล่นได้ ตรงโน้น เดี๋ยวเรากลับไปห้องพักผ่อน โอเคครับนี่ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปกิน อาหารเย็นบวกซีฟู้ดบุฟเฟ่กันแล้วก็มี เบียร์แบบบุฟเฟ่ด้วย นี่เป็นข้าวสวยนะ ข้าวสวย เป็นของทานเล่น อันนี้ เครื่องผัดผงกะหรี่ อันนี้อะไรผัดผักรวม ผัดผักรวมนี่ผัดผักรวม อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้เป็นโซนน้ำจิ้มนะครับ โซนหมูกระทะ นี่ไอติมเป็นหมูย่างนะ มีหมูสามชั้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นเบียร์ เบียร์ไม่อันกินได้ถึงสามทุ่ม โซนหมูย่าง ซุปเปอร์ตีนไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่ อันนี้ก็เป็นน้ำสามารถหยิบได้เลย อันนี้เป็นทอดเฟรนช์ฟรายแล้วก็ขนม นี่ขนมหวาน มีกุ้ง กุ้งแม่น้ำ อันนี้ปู ปูดำ ตัวนี้กั้งครับกั้งตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เดิมนั้นหมึกแล้วก็ปลา เป็น ส้มตำเนาะส้มตำ แต่เราต้องตำเองนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปนั่งโต๊ะก่อน โต๊ะเราอยู่นี่ข้างห้องน้ำเลย กินไปเข้าห้องน้ำด่วน หมดแล้วไปเติมมาใหม่ได้ มีเตาเล็กให้เป็นหมูย่าง แล้วก็โน้ตเตาใหญ่ย่างพวกกุ้งปูหมึก อืมสาวน้อย กินโค้กคนเดียวเลยหนึ่งขวด อันนี้เขาก็มี ที่คีบให้มีมีดแล้วก็แล้วก็นี้เขียง อันนี้เขียง ถาดเนี่ยเอาไว้ใส่ของทะเลได้ อันนี้โต๊ะเรานะครับที่มานั่งตรงนี้ อันนี้อาหารทะเลชุดแรกก็จะเป็นหอยหวานหอยแครงหอยแมงภู่ เดี๋ยวเรามาลองชิม หอยหวาน หอยหวาน เดี๋ยวลองน้ำจิ้มซีฟู้ดลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดู อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย น้ำจิ้มอร่อยเลย หอยนี่เขานึ่งมาแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยมาถึงกินได้เลยลองใหม่ลองใหม่ อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก จิ้มอร่อยเลย เดี๋ยวเราจะต้องเอา กุ้งอันนี้ไปย่างด้วย ย่างตรงโน้น มีเตาให้ย่าง นี่โต๊ะเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ของมาเริ่มครบแล้ว กินไปเรื่อยๆงานนี้อีกยาวไกลนั่งได้ถึง นั่งได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะแล้วก็สามารถนั่งยาวได้ถึงสามทุ่มครึ่ง อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์ แล้วก็ ปูเนื้อปูดำ โอเค อันนี้เราก็จะมาย่างกัน ปูไปก่อนเลย กุ้ง นี่กั้ง หอย มีปู มีกั้ง มีหอยเชลล์ อันนี้โซนหมูย่าง เป็นหมูสามชั้น โซนหมูย่าง เดี๋ยวเราจะมา ที่หอยแมงภู่ น้ำจิ้มเขาอร่อย จิ้มอะไรก็อร่อยน้ำจิ้มอร่อย หอยแครง แล้วหอยพวกนี้เขาลวกมาหมดแล้วนะไม่จำเป็นต้องทำอะไรกินได้เลย หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวลองอันต่อไปเลย กุ้ง แช่น้ำปลา อันนี้ของเผาเราเริ่มจะกินได้แล้ว ทำไมหมูมันน้อยจังอะ
โอ้โหกลัวกินอันนี้ ไม่พบไม่ไหวแล้ว
<laughs> อะไรอ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ กุ้งกับหอยที่เราย่างขึ้นมาแล้ว อันนี้เราจะมาลองหอยเชลล์กัน น่ากินนะ อร่อยอยู่แล้ว เพราะน้ำจิ้มเขาอร่อย มีมีดไม่คมหรือว่าเชือกมันเหนียว ดูนี่มันสุกไหม นี่ลองพิสูจน์ดูมันสุกไหมกั้ง
น่าจะยัง
ก็น่าจะต้องผ่าก่อนย่างว่ะ งั้นไม่สุก นี่เราก็จะมาลองกั้งกันขออนุญาตใช้มือนะ โอ้โหหลุดมาเลยอ่ะ สดๆอ่ะหลุดเนื้อหลุดมาเลย แล้วเราก็จะมาลองกั้งกัน กั้งกระดาษ ตัวโคตรใหญ่ โอ้โหฟูด อืม อย่างอร่อย เดี๋ยวนี้เราก็จะมาลองกุ้งแม่น้ำ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่มากเลยกุ้งแม่น้ำ ที่น้ำจิ้มแบบเต็มๆนี่เต็มๆเลยน้ำจิ้ม กุ้งหัวมัน มันเพียบ น้ำจิ้มแบบเต็มๆ นี้เรามาลองหมึกกัน ชิ้นโตๆเลยหมึก น้ำจิ้มแบบเต็มๆ อันนี้เราจะมาลองปูดองบ้าง เข้ากัน อันนี้มันกุ้งนะนี่หัวกุ้งหัวกุ้ง น้ำจิ้มแบบเต็มๆ อันนี้ปูเราเพิ่งย่างเสร็จนะครับ นี่ มันปูเน้นๆ ราดน้ำจิ้มเต็มๆเหมือนเดิมว้า ก็อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะครับสำหรับมื้อเย็น บุฟเฟ่ซีฟู้ดบอกเลยว่าอร่อยมากเลยน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก หลังจากนี้ผมว่าน่าจะกลับไปนอนแล้วแหละ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ก็สวัสดีตอนเช้าตรู่นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเจ็ดโมงแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปกินข้าวเช้ากันที่นี่ ลองไปดูที่ว่าตอนเช้ามีอะไรกิน แถบนี้เราก็จะเดินไปริมทะเลตอนเช้า เช้านี้ก็อากาศ แจ่มใส เดี๋ยวเราเดินไปดูอาหารเช้ากันดีกว่า ว่ามีอะไรกินบ้าง อ๋อน้ำซุปนี่ไอ้นี่ต้มเลือดหมูนี่ต้มเลือดหมูตรงนี้ กะหล่ำปีผัดน้ำปลา นี่กะเพราไก่ เพิ่งมาเมื่อกี้ อืม อร่อยนะ กะเพราไก่เดี๋ยว อันนี้เราก็จะมา ทำไข่กระทะ ดี ไอ วาย กัน ได้ปะเนาะ อย่างแรกก็ต้อง อ่าเปิดไฟ เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่เนยลงไป อืม
ใส่ไปเยอะเลย
เหรอ เหรอ
ไม่ใส่ไม่
เสร็จแล้วก็ ไข่
ได้กินไหมเนี่ย ใหม่แล้ว
ไหม้แล้ว
แล้วแหละที่กินแล้วกันนะเนี่ย
นะฮะ
แล้วไง
แล้วก็นี่เราใส่ท็อปปิ้ง <laughs>
เอาไปเลยให้
เตรียม เฮ้ยชอบกินเกรียมๆ เหรอ อันนี้เดียวพอแล้วผักอ่ะ
พอแล้วมั้ง
อ่าเป็นไงไข่กระทะ
พอแล้วมั้ง
แล้วก็ ต้องอบเหรอวะ <laughs> ต้องอบเหรอวะ นะ เฮ้ยเนี่ยกินได้
เดี๋ยวมันสุกแล้ว
ไม่มันพี่ปิดไฟไปแล้วเออนี่ให้มันละอุเฉย อันนี้เสร็จแล้ว กดปิดก่อน อันนี้ดูเชฟ อ่าเป็นไง เกรียมเลย เฮ้ยชอบเกรียมๆ <laughs> อันนี้ก็ปรุงมาปรุง อันนี้ซอส นะเสร็จแล้วเป็นไง เป็นไงนี่ไข่กระทะ ดี ไอ วาย สุกกำลังพอดีเลย ไม่ไหม้นะดูไหม้ที่ไหน ดูไม่ไหม้ แค่เกรียมไม่เฉย ไข่ยังเยิ้มอยู่เลยเห็นไหม นี่เราก็จะมาลองไข่กระทะ ที่เราทำเมื่อกี้ มาอร่อยตรงเนี้ย ไข่เยิ้มๆอ่ะอร่อยตรงนี้เห็นไหม ก็ ทานอิ่มกันไปแล้วนะครับสำหรับมื้อเช้าบอกเลยว่า ของกินเยอะมาก <laughs> แต่ผมกินไม่ไหวเพราะมื้อเช้าผมไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ แนะนำครับ อ่า กัปปิตันยง โฮมสเตย์จังหวัดระยอง ใครที่หาที่พักอยู่หรือว่าหาที่เที่ยวอยู่แนะนำเลยครับที่นี่เพราะว่า มาครบจบที่เดียวเลยทั้งอาหารที่พักและก็ ที่เที่ยวทะเล